สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนนะครับมาชม กล้วยสวนกล้วยผมนะครับที่ผมตัดแต่ง ลูกหน่อกล้วยออกนะครับแล้วก็ตอนนี้คือค่อนข้างที่จะโล่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรับชมเลยนะครับผม อันนี้อันนี้คือ อันนี้เอออันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมแต่งแค่ร่องร่องกลางร่องเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่าอีตัวนี้คือกล้วยเล็บมือนางที่ผมทดลองไว้สามเอ่อไอ้นะเอาไว้สามต้นใหญ่ๆนะครับก็คือออกออกออกอ่าออกเครือหมดแล้วนะครับออกทั้งสามเลยครับผมนี่ อันนี้คือได้ผลนะครับแต่ว่าแค่น้องแล้งเฉยๆนะครับถ้ามีน้ำลดผมว่าถ้าใครมีระบบน้ำดีๆนะครับปลูกแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชม เอ่อร่องที่ผมแต่งแล้วนะฮะอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้คือเอ่อ อันนี้กล้วยกล้วยหอมนะครับใกล้สุกแล้วฮะ อ่ะ นี่นะครับ <laughs> อันนี้คือที่เมื่อเมื่อวานมาแบบรีบๆนะครับได้แค่ประมาณนี้ครับผม นี่นะฮะอันนี้คือ กล้วยหอมนะครับเครือใหญ่มากครับ อันนี้ก็กล้วยหอมเหมือนกันนะครับอันนี้คือกล้วยอันนี้กล้วยหอมแหลมทองนะครับเห็นไหมครับเพื่อนแต่งกันโล่งเลยฮะ ตัดผมตัดหน่อตัดตัดลูกน้องทิ้งนะครับเห็นไหมครับจะไปจะเห็นแต่เห็นแต่ลูกนะครับแต่ก่อนเอ่อไอ้กอนี้รกมากเลยนะครับเห็นไหมครับสางออกหมดเลยนะฮะ ตัดหน่อออกเดี๋ยวให้น้องขึ้นมาใหม่นะครับผมเพราะอันนี้มันรกเหลือเกินนะครับนี่นะฮะ อันนี้คืออันนี้ก็อีกหนึ่งเครือนะครับอันนี้กล้วยอะไรไม่รู้นะครับจำลูกกลมๆ แล้วก็อันนี้นะครับนี่แล้วอันนี้เพิ่งตัดตัดตัดเมื่อวานก็มาก็คือตัดตัดอะไรนะ ตัดเครือออกไปสองเครือเลยนะครับก็เลยโล่งไปเลยนะครับตรงนี้ แต่ก่อนตรงแถวนี้รกมากๆเลยนะครับ อันนี้ตัดออกเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนตัดแล้วก็ทำโคนใส่ต้นฝรั่งเลยนะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ที่ทดลองไว้สามนะครับเพื่อนที่สามต้นที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนดูตอนนี้ออกมาสองแล้วนะครับออกมาสองเครือใหญ่ๆเลยนะครับนี่สองเครือนะฮะยังเหลือต้นต้นนั้นนะต้นใหญ่มากคือว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ออกนะน่าจะน่าจะออกกันแล้วครับออกออกแทงปีแล้วฮะนี่ แล้วก็อ่าเห็นไหมครับเพื่อนนี่ สวยงามมากครับมันรู้ถ้ามันโล่งถ้ามันโล่งเนี่ยฮะจะจะเห็นแต่เครือกล้วยเลยนะฮะ เพราะว่าครั้งก่อนเราไม่มีเวลามาแต่งนะครับมันรกมากอะครับมันก็เลยเอ่อมองเห็นแต่ใบนะครับ อันนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆหนึ่งเครือ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเอ่อกล้วยนะ นี่อันนี้กล้วยสีม่วงนะครับไม่รู้กล้วยอะไรแต่เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดูโอ้ซูมได้ไหม อ่าซูมไม่ได้ด้วยนะฮะนี่นะฮะ มันเป็นกล้วยนะ คล้ายๆนิ้วคล้ายๆกล้วยนิ้วนางรำอะครับแต่ว่าลำต้นหนองก็ต่างกันอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้กล้วยอะไรจำชื่อชื่อไม่ได้นะครับ อันนี้อันนี้ที่ทดลองไว้นะครับสามฮะเห็นไหมครับ อันนี้คือออกพร้อมกันสามเครือใหญ่ๆเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆบิ๊กๆเลยฮะ อันนี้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 ก็อีกพันกล้วยเครือหนึ่งนะฮะ อันนี้กล้วยนิ้วนางรำนะครับ เพิ่งจะออกเครือ อันนี้ก็จะเป็นเครือที่สองนะครับ อันนี้ผมเอาลูกมันเอาต้นนี้ต้นนี้คือผมตัดขุดมาจากต้นแม่นะครับ แต่ว่าออกออกหน่อเยอะกว่า ออกหน่อเยอะมากเลยนะครับ อันนี้นิ้วนางรำนะครับ สวยลูกมันสวยดีครับ นี่ก็เอ่ออันนี้กล้วยเครือหนึ่งนะครับจะจำชื่อไม่ได้แล้วชื่อว่าอะไรนะครับผมนี่ แต่นี้แก่แล้วครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวในกล้วยที่เอ่อมีหมดนะครับที่ตัดตัดไปแล้วหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดเครือนี้ไป อ่า แล้วอันนี้ก็คือกำลังแทงทั้งปีออกมาครับ เดี๋ยวต้อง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 ได้มาค้ำนะฮะเพื่อนๆนี่ อันนี้ อันนี้กล้วยอะไรไม่รู้นะครับว่าลูกลูกสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้บอกว่าลืมหมดแล้วนะครับว่ากล้วยสายพันธุ์ไหนตรงไหนบ้างนะครับอันนั้นคือเอ่อถ้าอยากรู้ก็ต้องเปิดแผนที่อย่างเดียวนะครับนานๆมาเปิดเปิดดูทีก็จำไม่ได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูลูกนะครับนี่ แล้วเอ่อกล้วยอะไรนะกล้วยมาเลเปล่า อันนี้นะครับกอนี้ผมเอาไว้สามใช่ไหมเพื่อนสามก็ได้สามเลยนะครับแล้วอันนี้ผมผมขุดตัดหน่อทิ้งหมดเลยนะครับตัดหน่อต้องออกหมดแล้วนะครับ เคลียร์ออกหมดเลยนะครับ ก็จะเหลือเห็นแต่เห็นแต่เอ่อหนึ่งเอ่อสามต้นแล้วครับแล้วก็มีมีแต่เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ มีแต่ลูกนะครับ นี่นะครับอันนี้คือกล้วย กล้วยเมืองนอกที่เดี๋ยวรอยังรอชิมก่อนนะครับยังไม่ยังไม่เคยชิมอะครับ เนาะที่ซื้อว่าซื้อหน่อมาแพงๆนะครับเนี่ยลูกลูกเล็กๆเองครับแต่ว่าต้องรอดูต้องลุ้นตอนโตครับว่าจะ รสชาติเป็นไงแต่ถ้ารสชาติอร่อยก็ถือว่าคุ้มคุ้มราคานะครับถ้าไม่อร่อยนี่อื้อฮือ คงเสียใจนิดๆนะครับ นี่นะครับนี่ แล้วก็มีกล้วยหอมออกเครือรอบนี้เยอะเลยนะครับแต่ยังยังไม่ได้ค้ำเลยครับผมแต่ผมขุดไว้แล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับเนี่ย อันนี้หนึ่งคือหนึ่งต้นนะครับเนี่ยครับมาขุดไว้แล้วครับ ขุดเอ่อผมใช้ระบบไม้ไผ่หนึ่งต้นนะครับแล้วก็ ค้ำเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาบันไดหรือเอาบันไดนะครับมาผูกขึ้นขึ้นแล้วก็ผูกใส่ ผูกเอ่อตรงตรงปลีน้องนะครับนี่ครับเพื่อนๆนี่กำลังมาหนึ่งเครือกล้วยหอมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นขึ้นเอ่อเอาเชือกผูกข้างบนนะครับ เออโอ้โฮกล้วยกล้วยอะไรนะเล็บมือนางออกเยอะเลยครับ นี่ครับเล็บมือนางออกอีกแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆเครือใหญ่ๆเลยครับผม รอบนี้น่าจะเยอะกว่ารอบที่แล้วนะครับก็รอบที่แล้วแค่ว่าห้าสิบกว่าเครือถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่รอบนี้รุ่นที่ออกใหม่ ผมว่าน่าน่าจะเกินยี่สิบกว่าแล้วนะครับอันนี้คือยังไม่หมดนะครับยังเหลือเยอะเลยนี่ อันนี้อีกอันนี้อันนี้ออกใหม่แล้วครับเครือหนึ่งนี่ นี่นะครับแต่ว่าอันนี้อันนี้ลูกสวยนะครับแต่ไม่รู้เพราะว่าน่าจะเป็นกล้วยส้มเหมือนกันหรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นกล้วยส้มครับ อันนี้กล้วยอะไรก็ไม่รู้ครับแปลกๆลูกเล็กๆครับยังไม่ยังไม่เคยชิมครับ อันนี้ผมก็แต่งหมดเลยนะครับตัดแต่งออกหมดเลยนะครับเนี่ยเหลือแค่นี้ครับตัดหน่อทิ้งหมดเลยครับตัดออกหมดเลย แล้วก็ให้เหลือแค่ต้นต้นใหญ่ๆเพราะว่าเดี๋ยวในนาเดี๋ยวไม่นานผมจะเอา เอาออกหมดเลยแถแถวนี้จะให้โล่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้อาเฉพาะต้นต้นฝรั่งกับต้นน้อยหนาเป็นเอ่อขึ้นนะครับ เพราะว่าต้นนี้ต้นฝรั่งน้อยหนา เอ่อเป็นดอกลูกเยอะครับ แต่ว่าน้องไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะน้องไม่โดนแดดนะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ออก นี่นะครับ อันนี้คือกล้วยหอมครับเพื่อนกล้วยหอมเห็นไหมครับ เครือใหญ่จริงๆครับ นี่ฮะขนาดอันนี้คือค้ำค้ำ <laughs> ไม่รู้ว่าจะน้องจะอยู่ป่ะครับนะครับเพื่อนๆเหมือนมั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 นใหญ่ลูกมันใหญ่เกินนะครับ มันสมบูรณ์เกินต้องอยู่ใกล้น้ำนะครับ อันนี้คืออยู่ใกล้น้ำเนี่ยสองต้นนี้อยู่ใกล้ใกล้น้ำนะครับนี่มีระบบน้ำอยู่ใกล้ๆครับ น้องก็เลยลูกใหญ่มากเลยครับ ต้นไหนที่อยู่ใกล้ระบบน้ำนะครับแบบ เพราะขี้วัวผมใส่เท่ากันนะครับ ต้นละ ต้นหนึ่งก็ประมาณครึ่งกระสอบ ครึ่งกระสอบก็คือสองสองถังสีใหญ่ๆนะครับ ก็คือใส่แบบเต็มพิกัดเลยนะครับ เพราะเรามีเราเราเลี้ยงวัวเองนะครับขี้วัวเยอะนะฮะ นี่นะครับเพื่อนอันนี้กล้วยทองขี้แมวหาดใหญ่นะฮะ กล้วยหอมจำปาที่เคยถ่ายสวยๆให้เพื่อนดูแต่ก่อนเหลือแค่นี้แล้วนะครับเพื่อน ขุดออกไปหมดแล้วนะครับ ขุดไปปลูกที่อื่นหมดแล้ว เดี๋ยวไม่นานนะครับอันนี้กล้วยหอมจำปา โอ้โหสามสี่เครือเลยครับเพื่อนๆ หอมเอ้ยไม่ใช่ทองขี้แมวหาดใหญ่ครับสี่เครือเลย เดี๋ยวได้กิน ไอ้ไอ้หอมจำปาไปอยู่นู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวในอนาคตหน่อน่าจะออกเยอะครับ นั้นเห็นเห็นแทงมาแล้วสองหน่อนะครับ ที่ผมจะเอา ทำระบบน้ำใส่ให้น้องแล้วก็ให้น้องออกหน่อมาเยอะขยายไปใหม่ครับ นี่นะครับ อันนี้มีแต่ทองขี้แมวหาดใหญ่ครับ นี่ หวานหอมอร่อยครับ ทองขี้แมวหาดใหญ่ อัน อันนี้กล้วยน้ำว้าเตี้ยครับเพื่อนๆนี่ เตี้ยจริงๆนะครับ อันนี้อะไรนะ น้ำว้าดำครับ เริ่มดำแล้วครับเพื่อนดำดำแล้วนี่ แต่ยังไม่แก่ครับ ต้นน้องตายจะหมดแล้วครับ เพราะว่าแถวโซนนี้รดน้ำไม่ได้นะครับ น้ำไม่พอนะฮะ อ่า อันนั้นเอ่อพม่าแหกคุกครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ใหญ่ แต่ว่าถ้ามีน้ำรดผมว่า โอ้โหส่วนนี้น่าจะ สุดๆเลยนะครับ ลูกมัน แต่อันนี้ก็คือ อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ น้ำก็คือน้ำไม่พอนะครับผม ก็คือรดพอไม่ให้น้อง ให้น้องไม่ให้น้องตายเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนหน้าฝนเนี่ยรับรองว่าอลังการขึ้นมาเลยทันทีนะครับ อันนี้กล้วยตำส้มออกมาแล้วสองเครือเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้เครือใหญ่เลยครับ อันนี้เอาไว้ตำส้มนะครับ ใหญ่จริงๆทุกเอ่อโซนนี้น่าจะออกออกเครือกับทุกเกือบทุกทุกเลยนะครับ ทุกกอเลยนะฮะ บางกอมีสองนะครับเห็นไหมครับสองหนึ่งอันนี้ต้นหนึ่งอันต้นหนึ่งครับเห็นไหม สองกอเลยนี่ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือน้ำว้าเตี้ยอีกแล้วนะครับ นี่คือน้ำว้าเตี้ยเห็นไหมครับเพื่อน มาเฉยเลย ทีแรกคิดว่ามันจะไม่รอดแล้วนะครับ อันนี้กล้วยอะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ แต่แต่ว่าลูกน้องน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยววันวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาฝรั่งต้นฝรั่งเอากล้วยออกก่อนนะครับแล้วก็แต่งจะปลูกฝรั่งให้หมดเลยนะครับโซนนี้ เพราะว่าเราไม่มีที่ปลูกกันแล้วครับที่มันแคบเหลือเกิน ที่ไร่เดียวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเอาแต่งต้นกล้วยตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาฝรั่งมาลงให้หมดเลยนะครับเพราะว่าต้นต้นฝรั่งที่ผมชำไว้นะครับมันโตหมดแล้วนะครับเต็มรากมันเต็มกระถางเลยครับมันไม่มีที่ไปแล้วไม่มีที่นี่แล้วครับเดี๋ยวเราต้อง จัดการน้องเอาออกปลูกเลยแล้วครับผม ก็ จะปลูกฝรั่งใส่ก็ผมนับดูก็ได้มาสักสามสิบต้นนะครับน่าจะพอดี เดี๋ยวเราจะลุย ลุยขุดนะครับเพื่อนๆใครมีใครมีแรงมาช่วยขุดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาน้ำเปิดให้ให้ให้น้องชุ่มๆแล้วก็ค่อยปลูกนะครับดังนั้นก็คือไม่ไหวนะครับมันขุดเหนื่อย เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำใส่สักสามรอบแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เมื่อ มันชุ่มแล้วก็ค่อยมาขุดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหผมเห็นกล้วยคืนนี้ทีไรก็คือแบบ แนะนำนะครับว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีระบบน้ำนะครับเนี่ย ให้น้ำอยู่ใกล้ๆน้องนะครับกล้วยหอมพวกกล้วยหอมนี่ครับอื้อฮือ ลูกน้องสะบึ้มมากเลยครับใหญ่ใหญ่มากครับ ตรงกันข้ามกับกล้วยที่เอ่อกล้วยกล้วยพันธุ์เมืองนอกของผมนะฮะน่าสงสารน่าน่าสงสารน้องมากเลยครับ <laughs> สงสารน้องจริงๆครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยอ่าไม่มีอะไรนะ ไม่มีระบบน้ำ สงสารน้อง อันนี้คือเอ่อฝรั่งเนี่ยตอนนี้ห่อเยอะจริงๆนะครับห่อไว้ประมาณเพราะว่าได้สี่กับสามสี่สิบสี่สิบลูกเลยนะครับถุงละสองสามลูกเลยนะครับทุกคนดูนะ ห่อลูกผมห่อลูกลูกที่มันเท่าเท่ามันนิโป้นะฮะห่อไว้ เกินสี่สิบกว่าลูก ต้นนี้ก็ ก็โอเคนะครับกินโอเคแต่รสชาติรสชาติอาจจะสู้พันธุ์อื่นไม่ได้นะครับแต่ว่าแต่ความดกนี่สู้ไหว อันนี้คือต้นพุทราที่แต่งใหม่นะครับเมื่อวานแต่งได้ต้นเดียวเดี๋ยวจะเริ่มแต่งใหม่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมจะแต่งใหม่อันนี้คือเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อเอาพันธุ์อื่นมาเสียบข้างใส่ไว้ทิ้งไว้นะครับ อันนี้ก็พันธุ์นี้ก็อร่อยครับแต่ข้อเสียคือเราต้องห่อครับ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ครับถุงขยะนี้เดี๋ยวจะเผาทิ้งนะฮะ อันนี้เพิ่งตัดลงนะครับผมยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บเลย นี่เลยเดี๋ยวเราจะมาแต่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปีหน้าต้นนี้ก็จะกลายเป็น พันสามจะมีพันสามรสนะครับแล้วก็จะมีหิมะเบอร์สิบสามแล้วก็ อาจจะมีเอ่อพันธุ์อื่นอีกอีกสักอันนึงเอาไว้กินนะครับเราไม่ปลูกเยอะครับปลูกแค่ต้นเดียวก็กินไม่หมดแล้ว ขอให้เราเอาให้เราห่อได้อะครับเพื่อนๆนะ ได้กินอยู่แล้ว <clears throat> อันนี้คือความต่างของต้นกล้วยหอมที่ขาดน้ำนะครับ <laughs> อันนี้นะอันนี้เพิ่งเพิ่งจะมาทำท่อใส่เมื่อวานนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเปิดน้ำใส่ได้หรือเปล่าครับเนี่ยเพื่อนๆตัวนี้เห็นไหมฮะ โอ้โห อันนี้ผมทดลองทดลองเอาไว้สาม สามต้นเลยนะครับ อันนั้นก็มาแล้วนะครับเพื่อนเห็นไหมครับนี่ แต่ว่าเล็กกระจึงหนึ่งครับเนี่ยถือว่าว่าจะมาขุดไอ้ค้ำนะครับเพื่อนขุดไม่ลงเลยฮะ ดินมันแก่นดินมันแน่นเกินนะฮะแน่นแบบสุดๆเลยเดี๋ยวมาเปิดน้ำใส่ก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกล้วยเนี่ยกล้วยนมหมีป่ะครับเพื่อนๆเนี่ยนมหมีเพิ่งออกเครือครั้งแรกนะครับไม่เคยกินนะครับเดี๋ยวเรารอ มานี่ <laughs> มาโซนนี้ทีไรก็เพื่อนๆต้องภูมิภูมิใจต้นกอนี้ อันนี้คือเราไม่ดูแลเลยนะครับอันนี้ต้นนี้คือปล่อยดูความแห้งแล้งนะครับแห้งแล้งสุดๆแต่ว่าน้องตอบแทนเราเกินเกินการที่ดูแลมาก ถือว่า เออสายกล้วยสายพันธุ์นี้คือคุ้มแล้วนะครับคุ้มที่ เราทั้งกินเราทั้งแจกเราทำทำบุญนะครับแล้วก็ น้องวัวเราอ้วนเพราะกล้วยเนี่ยฮะ นี่อันนี้กล้วยอะไรไม่รู้กล้วยมาใหม่ฮะ ลูกเล็กๆน่ารักมากเลยครับ นี่อันนี้ยังต้อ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 งได้ชิมเดี๋ยวลองชิม อันนี้ต้นฝรั่งนะครับมีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ อันนี้อันนี้ห่อไว้เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะมานี่แหละครับอีกโซนหนึ่งที่จะมาปลูกฝรั่งนะครับเพราะว่าต้นตอที่ผมเตรียมไว้ก็มีอยู่ประมาณเกือบห้าสิบต้นนะครับ มีมีแต่เอ่อพันธุ์หงจ้วนซือกับหงเป่าซือนะครับเดี๋ยวผมจะมาปลูก แต่งดีๆแถวได้ประมาณ สักสามสิบต้นนะครับเพื่อนๆอันนี้วิวนะครับเพื่อนๆมีความแห้งแล้งนะครับ แล้งสุดๆเนี่ยฮะ แล้งมากๆ ทั้งแล้งทั้งฝุ่นนะครับเพื่อนๆตอนนี้ เอ่อ พี่ๆเขาเริ่มเริ่มเอ่อไถนาเริ่มเอ่อเผา ฟางข้าวแบบที่เตรียมปลูกนะฮะ ปีต่อไปนะครับก็เลยเอ่อควันเขม่าเยอะมากเลยนะครับเมื่อวานผมมาแบบอื้อฮือกระปึ่มมากเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวมันจะมีอีกต้นหนึ่งนะครับต้นมะขามเทศนะครับเพื่อนๆอันนี้ปลูกทิ้งๆนะครับ แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เพื่อนดูความเอ่อดอกน้องเยอะมากเลยครับแล้วก็ลูกนะครับก็เริ่มสุกนะฮะนี่เป็นไงฮะ ถ้ายังไม่เก็บเนี่ยอันนี้สุกแล้วไหมครับนี่สุกแล้วแน่ เริ่มสามต้นเลยนะครับเยอะมากอันนี้คือ ปีที่แล้วก็ได้กินเยอะปีนี้น่าจะเยอะปีนี้น่าจะเยอะมากนะครับแต่ปีปีนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำระบบน้ำใส่ให้น้องนะครับเดี๋ยววันนี้จะเคลียร์ระบบน้ำใส่ให้ต้นต้นมะขามเทศทั้งสามต้นนี้นะครับ เพราะว่าโอ้โหดูเพื่อนดูดูลูกมันลูกเล็กๆมันเยอะมากเลยนะครับ อันนั้นคือต้องดูแลน้องหน่อยที่ได้กินอร่อยๆนี่ครับมีสามต้น เดี๋ยวภารกิจวันนี้นะครับอีกอันหนึ่งคือเราจะมาทาบกิ่งฝรั่งออกนะฮะ เดี๋ยวเราจะทาบไปปลูกที่ศรีสะเกษนะครับให้แม่เอ่อจะปลูกประมาณสักห้าสิบต้นนะครับปลูกไว้ปลูกไว้กินจากหลายสายพันธุ์นะครับปลูกไว้กินอย่างเดียว บอกแม่ผมบอกแม่ว่า ไม่ไม่ต้องปลูกขายนะครับปลูกไว้ปลูกไว้กินปลูกไว้ทำไปวัดทำบุญทำโรงทำโรงทานนะฮะ เพราะว่ามันเพราะว่ามันอร่อยมากๆนะครับเพราะว่าถ้าใครได้กินเนี่ยคือติดใจเดี๋ยวผมจะมาเนี่ยครับ ผมจะเอากิมจูแดงเอากิมจูเบอร์ห้าออกให้หมดเลยนะครับ อันไหนเบอร์ห้าเอออันนี้อันนี้จะเป็นเบอร์ห้าครับจะไม่ผิด ไม่ต้องไปดูชื่ออันนี้เบอร์สี่เบอร์สี่ยังไม่ได้ชิมเลยเบอร์สี่ แต่เบอร์ห้าได้กินแล้วนะครับ อร่อยติดใจ เม็ดน้อยมากครับ เดี๋ยวเราจะจัดการออกให้หมดเลย มาทับ เพราะว่าผม ผมชำ เอ่อ ต้นตอนไว้เองนะครับ แล้วผมก็จะมา มาขยายออก <coughs> อันนี้เรากำลังเปิดน้ำจากต้นมะพร้าวอยู่นะครับ มะพร้าวนี่ สี่ ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ยังไม่เคยได้กินเลยนะครับ มันก็คือมันแล้งนะฮะ อันนี้ผมมา มาเปิดติดสปริงเกอร์ใส่นะครับ ติดน้ำใส่ครับ นี่ฮะ แต่ก่อนมีสปริงเกอร์อยู่นะครับ แต่มันน้ำไม่ถึงนะครับ นี่เราจะใช้วิธีเปิดใส่เลยนะครับ มาต่อสายแล้วก็เปิดใส่ เดี๋ยวเราเปิดใส่ตั้งหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ให้มัน ให้น้องเปียกๆไปเลย <coughs> อันนี้ เอ่อ มะม่วงนะครับเพื่อนๆ ออกดอกสวยงามจริงๆ มะม่วง มะม่วงเรา สี่สิบ ต้นเลยนะครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นมากเลยนะครับ สี่สิบ ต้นเนี่ย สี่สิบ สายพันธุ์นะครับ อันนี้อกล่องปีที่แล้ว ปีที่แล้วกินเกือบ สี่สิบ กว่าลูกเลยนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับ ที่ต้นมันไม่ใหญ่เพราะว่าเราแต่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเราแต่งให้ทรงพุ่มให้มัน ให้มันโล่งๆนะฮะ เพราะว่าเราปลูกติดกันเราต้องแต่งทุกปีนะครับ อันนี้อะไรนะชมพูทิพย์นะครับ ต้นนี้ลูกใหญ่มากครับเนี่ย กินปีที่แล้วได้กินเยอะนะครับ อันนี้กล้วย อะไรนะ อันนี้มะม่วง เอ่อ ทองดำอะครับ ทองดำเลย ทองดำถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนั้นคือนะ เอ่อ น้ำดอกไม้พี่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อกล่องพิกุลทอง อกล่องอะไรสักอย่างไงครับ พี่ อะไรทองทองอะไรสักอย่างจำไม่ได้ครับเนี่ย อกล่องทองนะฮะ อ่า แล้วอันนี้น่าจะเป็นไข่มุกแดงนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นอะไรนะ ลูกเล็กๆ ของ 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 ของไต้หวันนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ อะไรเหวินเหวินอะไรสักอย่างไงนะครับเพื่อนๆ อ่ะ กินได้ อร่อยฮะ อันนี้ อันนี้ไอ้กล้วย กล้วย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่กล้วย ไอ้มะม่วงลูกยาวๆอะครับ เนี่ย เขาชื่ออะไรไม่รู้ อะไร จำชื่อไม่ได้ครับ ลูกยาว ปีที่แล้วที่กินลูกหนึ่งเอาไว้ลูกหนึ่งนะครับ อันนี้จะ อันนี้จะเป็นมะม่วงเบานะครับ มะม่วงเบาเนี่ยเอาไว้กินของอร่อย เปรี้ยวมาก แต่อร่อย อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็มะม่วงอะไรจำ จำไม่ได้ครับ ดอก ต้นดอกสวยดูครับดู ดอกมัน อลังการมากครับ เดี๋ยว เอ่อ ให้เป็นลูกเลยผมจะเปิดน้ำใส่ เนี่ย อันนี้ยังไม่เคยกินเลย อันนี้มะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะครับเพื่อน ดอกก็ไม่เคย ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยเห็นดอกมาเลยนะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไร ไม่รู้ว่าเพาะเม็ดมาหรือเปล่า เดี๋ยวรอ รอครับ รอ รออย่างเดียวฮะ รออย่างเดียว เนี่ยพันธุ์นี้อร่อยครับ มะม่วงขาวนิยม อร่อยฮะ เนี่ย ต้นใหญ่นะครับ ขาวนิยม อร่อย อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงนะฮะ ปีแล้วได้กิน สองสาม ลูกนะครับ แต่ว่าลูกไม่ค่อยสมบูรณ์ น้องขาดน้ำ รู้แล้ว รู้วิธีแล้วจะทำให้ลูกน้องโตนะครับ เดี๋ยวเราจะเรามาติดน้ำใส่แบบนี้ครับเพื่อน อันนี้ต้นมะพร้าวปีแรกเปิดน้ำใส่ใช่ไหมฮะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเปิด เราจะมาเปิดใส่มะม่วงเหมือนกันนะครับ แต่ให้มะม่วงติด ติดลูกก่อน นี่นะฮะ นี่ เดี๋ยวทำ ทำระบบน้ำใส่ให้มันดีๆ ปีที่แล้วมันขาดน้ำจริงๆนะครับ มันเลยไม่สวย อันนั้นก็อะไรนะ เอ่อ มะม่วงน้ำตาลเตาป่ะครับ เดี๋ยวจะเราจะมาเอาต้นกล้วยออกให้หมดเลยนะครับ แต่งน้องให้น้องขึ้น อันนั้นคือไปทางนั้นก็คือติดมะม่วงล้วนๆเลยนะครับ มะม่วงอะไรไม่รู้ครับ อันนี้มะม่วงเสียบข้างเองเลยนะครับ ปลูกต้นตอไว้ก่อนเสียบข้างใส่ อันนี้อะไรนะ ไข่พระอาทิตย์ป่ะครับ ไข่พระอาทิตย์เนี่ยต้นนี้ ข้างล่างเป็น เอ่อ ตอ ตออะไรนะ มะม่วง มะ มะม่วงหน่อย มะม่วงบ้านเราอะครับ หรือว่าเรียกมะม่วง มะม่วงอะไรกระสอบอะครับ ผมจำไม่ผิด แต่ผมก็เสียบข้างใส่นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ที่เหลือเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ โน่น แต่รกหน่อยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม